สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน Me and Parrot ครับวันนี้จะพาไปแนะนำเรื่องนกไฮบริดกันครับการทำนกไฮบริดเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Camelot Capri Shamrock Red Red Buff Wing ทำยังไงถึงจะได้สีสวยพ่อแม่พันธุ์ควรเป็นอะไรเป็น Scarlet ดีไหมใช้เป็นพ่อแม่ใช้เป็น Cat ดีไหมหรือว่าการที่ทำ Shamrock เนี่ยแม่เป็น Military พ่อเป็น Scarlet ดีไหมอันเนี้ยเหล่านี้เกิดจากอะไรจะทำให้ได้สีสวยยังไงต้องติดตามชมกันในคลิปนี้ครับ เออหลายคนยังสับสนนะครับว่าไฮบริดคืออะไรจริงๆแล้วแล้วก็ mutation คืออะไรไฮบริดคือการผสมพันธุ์ข้ามสายพันธุ์อย่างเช่น Scarlet ผสมกับ Military ลูกออกมาเป็นอะไร Shamrock หรือ Scarlet ผสมกับ Catalina ลูกมองเป็นอะไร Camelot Scarlet ผสมกับ Camelot ลูกออกมาเป็นอะไร Capri พวกนี้ผมจะเรียกว่าการผสมข้ามสายพันธุ์หรือที่เราเรียกว่าไฮบริดนั่นเองส่วน mutation มันต่างกันยังไงวะ mutation คือการอะไรครับสอนไปตั้งหลายครั้งจำไหมคือการผ่าเหล่านะครับการผ่าเหล่าอย่างเช่น blue gold กับ blue gold พ่อเป็น blue gold ธรรมดาแม่เป็น blue gold ธรรมดาลูกออกมาเป็น blue gold สีขาวอันนี้เรียกการผ่าเหล่าหรือลูกออกมาเป็น yellow pied เรามาดูกันเลยครับว่าการที่เราจะทำ Camelot ออกมาให้ได้สีเหลืองเนี่ยเราจะต้องใช้อะไรบ้างในการเป็นวัตถุดิบอย่างแรกเลยในการทำ Camelot นะครับทุกคนรู้ว่าเอา Catalina มาผสม Scarlet แต่ Catalina เกิดจากอะไรครับ Catalina เกิดจากอะไร blue gold ผสม Scarlet ออกมาเป็น Catalina ถามว่าเฮ้ยทำยังไงให้ได้ Catalina เหลืองๆสวยๆมันก็ต้องเกิดจาก bloodline ที่ดีสายเลือดที่ดีการที่คุณจะเลือก Scarlet ที่สวยเนี่ยก็เน้นเป็นสองแถวสามแถวนะโอกาสในการเกิดที่มันเหลืองเยอะหัวเหลืองเยอะๆแล้วก็หลังเยอะๆเนี่ยหลังเหลืองเยอะๆเนี่ยมันก็มีโอกาสสูงเพราะฉะนั้นคุณอาจจะเลือกจาก Scarlet ที่เหลืองเยอะหน่อยสองแถวสามแถวนะครับมาเข้ากับ blue gold ลูกออกมาเป็น Catalina คุณจะเอา Scarlet ตัวผู้หรือตัวเมียดีหรือจะเอา blue gold ผู้หรือเมียดีอันเนี้ยเอายังไงก็ได้แล้วแต่ดวงเลยครับผมจะบอกเลยว่าลูกออกมาสามตัวสี่ตัวห้าตัวบางทีตัวแรกอาจจะได้ cat ที่ออกเหลืองๆสวยๆตัวที่สองอาจจะได้ออกส้มๆแล้วแต่ดวงเลยครับไม่มีอะไรแน่นอนแต่อย่างที่ผมบอกครับต้องเลือกจาก bloodline ที่ดีเอา Scarlet เหลืองเยอะไว้ก่อนนะเป็นต้นทุนที่ดีในการทำ cat ที่ดีต่อจากนี้เอา cat ไปผสมกับ Scarlet cat ราคาเท่าไหร่ cat ก็ราคาประมาณสักแสนสี่แสนห้า ไปบวกกับ scarlet เหลืองสามแถวสองแถวเป็นต้นทุนที่ดี cat สวย scarlet สวยนะครับ scarlet ก็อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ สองแสนถึงสองแสนสี่ พี่เงินครับเออผมควรเอา scarlet ตัวผู้หรือตัวเมียดีแล้วก็ Catalina ตัวผู้หรือตัวเมียดีผมบอกเลยครับฟันธงฟันธงเลยนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับฟันธงเลยก็คือคุณสามารถเอา scarlet ตัวผู้ก็ได้หรือตัวเมียก็ได้ cat ตัวผู้ตัวเมียก็ได้แต่แนะนำให้เป็น bloodline ที่มันเหลืองหน่อย scarlet ก็เป็นเหลืองเยอะหน่อย cat ก็เป็นเหลืองที่เยอะหน่อยแต่ถ้าไม่ได้ก็หาเท่าที่มีแหละตัวหนึ่งนะครับของผมเนี่ยชื่อเงอะนกบ้าอะไรแม่งชื่อเงอะเนาะเกิดจากพ่อ scarlet แม่แคทเธอรีนาพ่อ scarlet นี่ขี้เหร่มากขี้เหร่มากๆแคทเธอรีนาก็ขี้เหร่มากลูกออกมาได้สีโคตรเหลืองเลยโคตรเหลืองแบบนี้ครับนี่ชื่อว่าเงอะถามว่าทำไมชื่อเงอะชื่อทุเรศจังเลยหมอเบนเป็นคนตั้งถ้าจะด่าว่าทุเรศก็ไปด่าที่หมอเบน อย่างที่ผมจะบอกแหละครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการทำนกสายเหลืองไม่ว่าคาเมลอตคาปีคุณอยู่ที่ดวงล้วนๆเลยไม่มีอะไรบอกได้ว่าเฮ้ยแม่เหลืองพ่อเหลืองลูกออกมาจะต้องเหลืองอันเนี้ยไม่ได้การันตีอยู่ที่ดวงครับทำยังไงคุณเอาธูปสามดอกจุดไหว้หน้ากรงทุกวันขอเช้าขอเย็นขอเช้าขอเย็นถ้าอยากได้เหลืองอาจจะขอสามเวลาแค่นั้นแหละครับอาจจะได้นกที่เหลืองมากขึ้นผมจะบอกทั้งนี้อยู่ที่ดวงจริงๆ พี่เงินครับดูยังไงว่าคาเมลอตกับคาปีต่างกันยังไงผมบอกเลยครับว่าถ้าคาเมลอตที่เหลืองๆมากๆกับคาปีที่เหลืองๆมากๆเนี่ยเราจะดูแทบไม่ได้เลยครับต้องดูทราบจากประวัติพ่อแม่เท่านั้นว่าเฮ้ยตัวเนี้ยจริงๆแล้วเป็นคาปีหรือคาเมลอตคาเมลอตเนี่ยมันก็จะมีทั้งสวยและไม่สวยคือถ้าไม่สวยเนี่ยมันก็จะเริ่มที่ราคาประมาณสัก สองแสน กว่าบาท สามแสน กว่าบาทไปจบที่ประมาณสัก ห้าแสน กว่าบาทตอนนี้แบบตัวสวยๆที่แบบล่อไปประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งครับคำถามหนึ่งที่มันมักจะเกิดว่าพี่เงินครับจริงไหมครับว่าเฮ้ยลูกออกมาจาก เอฟ เยอะๆเนี่ยจะทำให้ลูกไม่มีเชื้อผมบอกและการันตีเลยครับว่า ไม่จริง ไม่จริงถามว่าทำไมไม่จริงเฮ้ยพี่คนสมัยก่อนเขาทำไมไม่ค่อยมีเชื้อผมจะบอกเลยครับว่าเมื่อสมัยก่อนเมื่อย้อนกลับไปเมื่อประมาณสิบปีที่แล้วเป็นช่วงนกที่กำลังจะบูมช่วงนั้นคาเมลอตคาปีเหลืองๆสวยๆยังไม่ค่อยมีเข้ามาในประเทศหรือว่าคนที่เพาะได้น้อยนกที่เข้ามาช่วงนั้นเนี่ยเกิดจากการที่เอาเข้านกเข้ามาจากเวียดนามเข้ามาจากต่างประเทศแล้วนกที่เข้ามาจากต่างประเทศอะครับนกเข้ามาเนี่ยเป็นช่วงที่นกอายุเยอะนกดีไม่มีใครขายออกมาแน่ๆส่วนมากเป็นนกที่เพาะพันธุ์แล้วไม่ค่อยได้ผลเพาะพันธุ์แล้วไม่ค่อยมีเชื้อเขาก็เลยออกปล่อยออกมาที่เมืองไทยแล้วเมืองไทยเนี่ยเห็นแล้วก็เลยเอาไปทำการเพาะพันธุ์เพาะพันธุ์แล้วไม่มีเชื้อเกิดจากอะไรครับเกิดจากที่คุณไม่ได้รู้เลยว่าประวัติในการที่นกมาเนี่ยเป็นยังไงเคยเพาะพันธุ์มาก่อนแล้วไหม จากประมาณสัก สามสี่ ปีย้อนหลังมาเนี่ยคือเราได้เก็บสถิติแล้วได้คุยจาก breeder นะครับรุ่นใหม่หลายๆคนในอายุแบบประมาณสัก สามสิบแปดถึงสี่สิบห้าเนี่ยเขาบอกว่ามันไม่จริงเลยมันเกิดจากการที่คุณไปเอานกรุ่นเก่าๆเนี่ยมาเพาะพันธุ์ทำให้มันไม่มีเชื้อแต่นกรุ่นใหม่ๆนะครับนกรุ่นใหม่ๆจะมีเชื้อแล้วประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้น เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ไม่ได้มีผลต่อการที่จะมีเชื้อหรือไม่มีเชื้อแต่การที่จะมีเชื้อไม่มีเชื้ออยู่ที่คุณปั้นพ่อแม่พันธุ์มาตั้งแต่เด็กผมคิดว่าอีกประมาณสัก สี่ห้า ปีถึง เจ็ด ปีข้างหน้าเมืองไทยจะมีลูกคาเมลอตและก็คาปีเหลืองๆสวยๆอีกมากมายนะครับตรงนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่คุณต้องจดจำตรงนี้ครับ สำหรับใครที่เลี้ยงแอฟริกันเกย์หรือนกแก้วมาคอนี่ครับเป็น product หนึ่งที่ผมแนะนำ Mix Oil เป็น product ที่ผมผลิตขึ้นจากโรงงานของผมเองเป็นโรงงานที่ได้มาตรฐาน จี เอ็ม พี เอช เอ ซี ซี พี ฮาลาล และ ไอ เอส โอ ครับ Mix Oil มีส่วนผสมของน้ำมันถั่วสกัดเย็น เจ็ด ชนิด พร้อมด้วยแคลเซียม โอเมก้า สามหกเก้า วิตามิน แร่ธาตุอื่นๆ เรียกว่าครบจบในขวดเดียว ถ้าคุณเลี้ยงนกแก้วมาคอหรือนกปากขอ ตัวนี้เลยครับที่จำเป็นต้องมีติดไว้ในบ้าน Mix Oil ครับ อ่าหลังจากพูดถึงเรื่องการทำคาเมลอตทำคาปีมาแล้วนะครับ ก็จะไปพูดถึงนกสายเหลืองอีกสายหนึ่งที่กำลังเป็นที่ฮอตฮิตเหมือนกัน ก็จะเป็นตัว Shamrock Shamrock เนี่ยเกิดจากอะไร Shamrock เกิดจาก Scarlet บวก Military ถ้าถามว่าทำยังไงจะให้สวย เอาเข้าไปเถอะ ยังไงก็สวย ลูกออกมายังไงก็สวย ถ้าเกิดจาก Scarlet เหลืองสามแถวหรือเหลืองสองแถว ลูกออกมายังไงก็มีโอกาสสวยนะครับ แล้วก็อีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจเป็นตัวหนึ่งที่หายากยากมากๆ ที่เป็นสายพันธุ์ที่ผมชอบ เรียกว่า Redlet ก็จะเป็นคล้ายๆ Shamrock นะครับ เกิดจาก Red Front บวก Scarlet มันจะคล้ายๆ Shamrock อะครับ แต่ตัวมันจะแบบเล็กๆอะน่ารักน่ารักป้อมๆหน่อยนึงขนาดเท่าๆไซส์แบบคล้ายๆเลียมาคอไซส์เท่าๆกัน ก็จะประมาณไซส์เล็กกว่า Military จะหายากนะครับ ตัวนี้ก็จะมีสีเหลืองเหมือนกัน แล้วอีกตัวหนึ่งสายพันธุ์เหลืองก็จะเป็นที่นิยมเหมือนกันแต่หายากนะครับ มีไม่กี่คู่ในเมืองไทยที่เป็นพ่อแม่พันธุ์ Buffwing Buffwing เกิดจากอะไรครับ Green Wing ผสม Buffon เป็น Buffwing อันนี้ก็จะออกแนวเหลืองเหมือนกัน Buffwing ราคาอยู่ที่ประมาณสักเอ่อสองแสนสี่ถึงสองแสนแปดนะครับสองแสนสี่ถึงสองแสนแปดแต่ส่วน Redlet เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนกว่าบาท สามแสนเจ็ดถึงสี่แสนถามว่าทำไมมันแพงจังเลย มันเกิดจาก Scarlet บวก Red Front แล้ว Scarlet ไซส์ต่างกันขนาดเนี้ยแล้วก็ Red Front เล็กๆเนี่ยมันจิ๋วมันก็เลยทำให้ราคาเนี่ยมันแพงมันพุ่งสูงขึ้นนี่แหละครับ อันนี้เป็นหลักการง่ายๆในการทำพวกไฮบริดต่างๆนะครับคือคือผมจะบอกเลยครับว่าการทำไฮบริดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับดวงนะครับแล้วก็การจับคู่ของนกด้วยนะครับตรงนี้ยังไงขอฝากเรื่องนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับเรื่องการทำไฮบริดนะครับโอเค